ทำสี่เรื่องนี้แล้วคุณจะขายดีแบบไม่ต้องเสียเงินยิงแอดแพงๆครับ ถ้าวันนี้คุณขายของออนไลน์แล้วคุณก็ได้ยินมาว่าทุกคนต้องเสียเงินยิงแอดทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วมันมีบางอย่างที่ถ้าเกิดคุณทำแล้วสามารถลดค่าแอดได้ หรืออาจจะไม่ต้องเสียค่าแอดเลยก็ได้ครับทำสี่อย่างนี้ฮะอย่างที่หนึ่งครับ การขายของเนี่ย base ที่ดีเนี่ยคือ base ของตัว Facebook เพราะอะไรครับ Facebook เนี่ย Google ก็ search เจอนะครับแล้วคนไทยเล่น Facebook เยอะถ้ากลุ่มตลาดคุณเป็นคนไทยนะ จุดที่คุณต้องทำเลยคือ Facebook ครับ ต่อให้เป็นธุรกิจ บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ก็ตาม บี ทู ซี คือการขายของให้กับผู้บริโภค บี ทู บี การขายของให้กับบริษัทห้างร้านครับ แต่การทำ ตลาดในตัว Facebook เนี่ยจะได้ประโยชน์เพราะว่า Search ใน Google ก็เจอ Facebook และคนไทยเล่น Facebook เยอะ ยังไงทุกธุรกิจก็ตัดสินโดยคนครับ ดังนั้นเนี่ยการทำตลาดใน Facebook เนี่ยดีครับ แบบที่สองครับ การทำ branding ที่ดีที่สุดคือแบรนด์ตัวคุณเองครับ ต่อให้คุณทำใน Facebook ก็จริงนะ แต่คุณอย่าไปพึ่ง Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรครับทำ Facebook แต่ไม่อยากให้พึ่ง Facebook แปลว่าอย่างนี้ฮะ แปลว่าถ้าเกิดคุณไปพึ่งอัลกอริทึม Facebook อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ผมเห็นมีคนพยายามบอกเยอะแยะเลยนะครับว่าพอเวลายิงแอดนะ อยากจะให้คนเข้าถึงเยอะๆนะครับ จะต้องเปลี่ยนจากนะครับ ตัวขอไข่นะฮะคำว่าขายเนี่ยขอไข่เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นตัว V ซะเพื่อหลบเลี่ยงอัลกอริทึมของ Facebook นะครับ หรือพยายามจะเปลี่ยนคือเอ่อตัวรอเรือเป็นตัว S อย่างเงี้ย คือพยายามจะเปลี่ยนอย่าไป นั่นคือการเล่นแบบแท็กติก แต่การเล่นแบบตามหลักการจริง ๆ มันคือว่า คุณต้องสร้างแบรนด์ให้กับตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจกระบวนการการทำงานของโซเชียลมีเดียทั้งหมด นะฮะ คุณจะรู้ว่ามันทำงานยังไง มันทำงานแบบนี้ฮะ มันทำงานคือโซเชียลมีเดียนี่คือเป็นสื่อสังคมออนไลน์ วิธีการเล่นกับสื่อสังคมออนไลน์คือการสร้างชนเผ่า ชนเผ่าคืออะไรครับ ชนเผ่าคือการสร้างกลุ่มสร้างก๊วน นะฮะที่สนใจในตัวคุณ คือสร้าง personal branding สร้าง branding ของตัวคุณครับ ให้เขาเข้ามาเพราะว่าเขาชอบตัวคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่ personal branding ของคุณแข็ง ต่อให้ Facebook จะเปลี่ยนอัลกอริทึม ต่อให้ต่อไปในอนาคตมันจะไม่มี Facebook อุบัติแล้วในโลกนี้ เป็นแพลตฟอร์มอื่น แต่ถ้า branding คุณแข็ง ยังไงต่อให้เปลี่ยนแพลตฟอร์ม เปลี่ยนโซเชียลมีเดียตัวอื่น branding คุณก็แข็งครับ ดังนั้นคุณต้องทำให้ตัวคุณเป็นที่รู้จักครับ และอย่างที่สามคุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า authority content ฮะ authority แปลว่าอะไร authority แปลว่า ความ มีอำนาจในเรื่องนั้น ความเป็นกูรูในเรื่องนั้นนะครับ authority อย่างตำรวจเงี้ยตำรวจมี authority นะฮะ เพราะว่าตำรวจมีอำนาจในการจับกุมคุณได้ศาลมี authority ในการพิพากษาคุณได้นะฮะ หรือหมอมี authority ในการให้คำแนะนำด้านสุขภาพ เพราะหมอมีความรู้เรื่องนี้ นี่คือคำว่า authority นะคุณต้องทำสิ่งเรียกว่า authority content เพราะ authority content คือ content ที่บอกว่าคุณคือตัวจริงฮะ authority content มันจะไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า trust Trust คือความมั่นใจ เมื่อเขารู้ว่าคุณคือตัวจริงเหมือนกับ ถ้าวันนี้มีคนคนหนึ่งมาบอกคุณว่าต้องกินยาตัวนี้แล้วเขาจะหาย กับอีกคนหนึ่งเป็นหมอมาบอกว่าคุณต้องกินยาตัวนี้แล้วจะหาย ใครมีความน่าเชื่อถือกว่ากัน หมอถูกไหมดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอบอกว่ากินยาตัวนี้จะหายคุณเชื่อ เพราะว่าสิ่งนี้หมอเป็นคนพูดว่าหมอมี authority มากกว่าทำยังไงคุณถึงจะสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มี authority ได้ วิธีการสร้างมีคอนเทนต์ที่มี authority ได้ คุณจะต้องสร้างโดยใช้ magnetic marketing ครับ magnetic marketing magnetic มันแปลว่าแม่เหล็ก magnetic marketing เป็นทางรอดเดียวณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะขายของออนไลน์นะ นั่นคือการทำตัวคุณให้เป็นแม่เหล็กดูดลูกค้าครับ เพราะพฤติกรรมของผู้บริโภคจะมีการ search ก่อนการตัดสินใจเสมอ ทีนี้ทำยังไงให้เขาถึงสามารถสร้าง trust ในตัวคุณได้ หรือ search เจอคุณก่อนจะเจอคนอื่น วิธีการก็คือว่าคุณจะต้องเอาคลิปของคุณไปปักไว้ในจุดต่างๆ ที่ลูกค้าจะค้น หัวข้อไหนที่ลูกค้าจะค้นที่เกี่ยวข้องกับตัว Product สินค้าคุณครับ สมมุติว่าคุณขายอะไหล่รถจักรยานยนต์นะฮะคำพูดไหนหรือข้อข้อความไหนหรือคำถามไหนที่ลูกค้าจะ search หา วิธีดูอะไหล่ปลอมไหมวิธีดูยี่ห้อนี้นะครับรีวิวนะฮะตัวอะไหล่ตัวนี้นะฮะของยี่ห้อนี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยคุณไปโพสต์นะครับหรือวิธีรีวิวเบรกเบรกมีกี่แบบนะครับแบบนี้อะไหล่แท้อะไหล่ปลอมดูยังไง สามารถใช้อะไหล่ปลอมแทนอะไหล่แท้ได้ไหมนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับอายุการใช้งานเป็นยังไงเนี่ยคุณทำคลิปตรงเนี้ยคลิปพวกนี้จะออกมาเพื่อรีวิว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 มาเพื่อให้ความรู้ให้ความรู้ให้ความรู้ เมื่อผู้บริโภค search หาข้อมูลแล้วก็ไปเจอคุณ ไปเจอคุณ ไปเจอคุณ ไปเจอคุณในที่ต่างๆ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 มากขึ้น เขาจะเกิดอะไรครับ เขาก็จะมั่นใจตัวคุณ คุณสร้าง personal branding ไปแล้วว่าคุณคือผู้รู้คุณคือกูรูคุณคือตัวจริง คุณคือ professional ในเรื่องนี้ เมื่อคุณทำสิ่งนั้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยผู้บริโภคจะรู้สึกว่าเออคุณมี authority ในเรื่องนี้ เขาก็จะเชื่อ เพราะว่าคนปัจจุบันต้องการซื้อกับคนจริงตัวจริงของจริงครับ ในออนไลน์มันมีตัวปลอมของปลอม มีคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้จริง สมมุติว่าเรื่องรถมือสองไม่ได้มีความรู้จริงเรื่องรถมือสองนะครับ เรื่องอะไหล่รถอาจจะไม่ได้มีความรู้จริงเรื่องอะไหล่รถ ลูกค้าต้องการเอาพวกนั้นออกแล้วซื้อกับคนที่มีความรู้จริงๆดังนั้นการที่คุณทำตัว authority content หรือทำ magnetic marketing เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นของจริง และข้อที่ สี่ ที่คุณจำเป็นต้องทำเลยคือรีวิวฮะลูกค้าไม่ไม่รู้จักคุณนะ ลูกค้ายังไม่เคยใช้บริการคุณ ลูกค้าต้องการฟังผลจากคนอื่นที่เคยใช้บริการคุณแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือมีรีวิวครับ รีวิวยิ่งเยอะยิ่งดี อ้าวแล้วธุรกิจผมเพิ่งทำมาใหม่จะหารีวิวได้ยังไงล่ะ Coach Bank วิธีการทำนะครับ คุณจะต้องสมมติคุณ target ว่าคุณอยากจะได้รีวิวนะ กับคนกลุ่มนี้คุณเลือกมาสัก ห้า คน สิบ คนก่อน แล้วคุณบริการลูกค้ากลุ่มเนี้ยแบบ A บวกบวกบริการดีนะครับ ดีกว่าปกติ แล้วคุณไปขอรีวิวเขา แต่ผมไม่ได้ว่าจะได้ทุกคนนะ แต่จะมีบางคนให้ แล้วเมื่อคุณได้รีวิวเหล่านั้นมาปั๊บเนี่ยคุณอาจจะมีอะไรให้เขาพิเศษเช่นให้ service พิเศษอะไรบางอย่าง เสร็จปุ๊บพอคุณได้รีวิวเข้ามาปุ๊บคุณก็เอามาโพสต์นี่คุณได้รีวิวมาปุ๊บแล้วคุณมาโพสต์ปุ๊บคุณจะได้ลูกค้ามากขึ้นคุณได้ลูกค้ามากขึ้นก็จะได้รีวิวมากขึ้นรีวิวมากขึ้นก็ลูกค้าจะได้มากขึ้นอีกเมื่อลูกค้ามากขึ้นก็ได้รีวิวมากขึ้นเห็นไหมมันก็จะหมุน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 ขึ้นไปเรื่อย ดังนั้นด้วยกระบวนการของการทำการตลาดออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยคือคุณต้องเน้นครับหนึ่ง เน้น base Facebook แต่ว่ามีแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะมี TikTok มี YouTube ด้วยมี Instagram ด้วย สองคือ คุณต้องใช้ในสิ่งที่เรียกว่า personal branding คือสร้างให้แบรนด์อยู่ที่ตัวคุณไม่ได้ไปเกาะที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแต่แบรนด์อยู่ที่ตัวคุณเป็นหลักครับตอนนี้มีนักธุรกิจหลายคนคุณเห็นไหมมาดามแป้งเอ่ยนะครับที่ออกมาทำ personal branding นะครับหรือว่าหลายๆคนที่ทำ personal branding ปัจจุบันมีแล้วนะฮะ สามคือคุณต้องสร้างคอนเทนต์ที่สร้าง authority ให้กับคุณเองนะฮะ สร้าง magnetic โดยใช้ผ่าน magnetic marketing และสี่ต้องมีรีวิวครับรีวิวจะทำให้ลูกค้าเชื่อคุณว่าคุณคือตัวจริงครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ไลน์ไซ Bank Supakit ได้เลยครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ